ซื้อน้ำมันมาให้พี่แกแล้วครับ ผมนั่งไปด้วยได้ไหมเนี่ย
นะ
ผมนั่งไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ
ฮะ
นั่งข้างได้อยู่แต่ไม่รู้
นั่งตรงนี้ได้นะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะพานั่งกับพี่วงครับ เฮ้ยไปบ้านเองเจอเจ้าถิ่นนะเว้ย
เจ
เจ้าถิ่นเยอะนะ
อบิ๊ก <laughs> เจอเจ้าบิ๊ก ปกติไม่กินขนาดนี้แปลว่าต้อง
โอ้ยมันจะไม่กินได้ไงพี่หนักขนาดนี้ ไอ้ดูเครื่องอ่ะเอง
125มั้ง
คนละไซส์เลยนะ
อันนี้ร้อยเดียว
ไทเกอร์ โอ้ร้อยโอ้ถ้าได้200มานี่สุดยอดเลยนะพี่
ถ้า200มันจะไม่ร้อนไง
รับงานหลวงได้เลยอ่ะ
ไม่
200รับงานหลวงได้เลย
มันอาจจะคล่องกว่านี้หน่อยนึง
อันนี้100เนี่ยรับงานชาวบ้าน
ครับ <laughs> ปกติธรรมดา
<laughs> เติมหมดเลยเหรอ
เติมมาเลยเวลานั้นก็เปิดออกคืนได้เนี่ย
200 โอ้ อ๋อ
คือว่า ถ้ามันอะไรก็เดี๋ยวค่อยถอดเอาตรงนี้ไงเก็บที่เดียวอย่างนี้เดี๋ยวเผื่อหนูมันเจาะ
อืม อ๋อ
ถ้าเจาะก็รั่วทิ้งก็เสียดาย
หนูมันเจาะอะไร
ถ้า เนี่ยพวกถังพวกอะไรเนี่ยหนูเยอะมาก
มันเจาะได้เหรอ
ในรถผมอ่ะ
ในรถมีหนูด้วยเหรอ อู้
เยอะแยะเลย
ไม่ใช่แต่เลี้ยงแต่หมาแล้วนี่เลี้ยงหนูด้วยอะ
<laughs> เกือบร้อยนะ
หนูนะ
เยอะหลายปีแล้ว
อู้
ไม่ยอมลงอ่ะขนาดไปจอดป่าจอดอะไรไม่ยอมลง อยู่เต็มเลยตอนกลางคืนก็วิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
โอ้
อ่ะไปละเข้าบ้านก่อน
ไป
ฝืนไฟกลัวมันจะพังแรง ถ้าพังแรงก็มันจะยาก
จะได้รีบแกะเครื่อง ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลยว่ามันขาดอะไรหรือเปล่า
นั่นแหละ
เพราะว่าต้องเช็คดูก่อนเนาะ
ครับ
มันอาจจะขาดหลายอย่างก็ได้หรือว่ามันจะอาจจะ
อาจจะขาดหลายอย่าง
แค่หลุด
ไป เดี๋ยวผมจะนั่งไปกับเกดูนะ
ได้อยู่มั้ง
ว่า มันจะขับไปได้เท่าไหร่ นั่งตรงนี้ได้นะ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ อ๋อ ดูโซ่ดูโซ่ โอ้นี่เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์สอง
เกียร์สอง เฮ้ยไอตัวเตะนี่มันไม่ค่อยดีแล้วพี่
ครับ
มันเบี้ยวดิ
มันไปกระแทกกับลูกระนาดนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้างหน้าหักหมดเลยครับ
ดูครับ ตัวนี้ต้องแก้ไขตัวเตะนี้แล้ว
ต้องแก้ไขหลายอย่าง
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณพี่วงนะครับ นี่ครับ สามล้อพเนจร ซอยนี้เลยพี่ มอครับ โอ้ เกียร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลงก่อน โอ้ เกือบไม่รอด โอ้ ไปต่อเลย ขึ้นมอครับขึ้นมอ โอ้ เดี๋ยวช่วยเข็นก่อน เอาเลย เดี๋ยวไปขึ้นต่อครับ โอ้ สับสองแล้ว ไอ้ จัดเลยครับ สู้ชีวิตมากเลย ตายดิ โอ้ ยอดยอด ตอนนี้เรามุ่งหน้าไป เดี๋ยวไปทำฐานอยู่ที่บ้านผมนะครับ ก็ ทำฐานวางเครื่องเสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะรื้อเครื่องดูครับ ตัวไหนขาดเหลือ ตัวไหนเสีย ตอนนี้ก็มี คน จะช่วย จัดหาอะไหล่มาให้ครับ ขอบคุณมากๆครับผม ถ้าเกได้เครื่อง200ใส่เข้าไปก็น่าจะดีกว่านี้ครับ
แยกไหนแยกนี้
ไปอีกพี่ตรงไปเลย โอ้ โอ้ โอ้
น้ำ
เฮ้ยทำไมมันใส่อย่างเงี้ย ดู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  โอ้โหน้ำหล่นใส่แล้ว เปียกหมดแล้ว
น้ำรั่วกันหมด
ไปตายสิ โอ้ น้ำไหลหล่นใส่ผมครับ โอ้
ฝนตกทุกคืน
ตายดิ พี่ขับไปอย่างเงี้ย
ครับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
ฮะ อย่างเงี้ยนะ
ว่าความแรงของเครื่องมันไม่ได้แล้วก็ มันไม่สมบูรณ์ด้วย
เหรอ ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ไปได้แค่นี้นะความเร็วอ่ะ
แต่จริงๆก็ได้กว่านี้ถ้า เครื่องมันถึง
โอ
ถ้าเค้รื่องมันไม่ถึง
ครับ หลังผมเปียกหมดแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้สายเลยนะ สาย ยอดเลยครับ โอ้น้ำอินไปแล้ว คนงงเลยครับเฮ้ยรถสามล้อสายอะไรวะ เดี๋ยวให้ดูหมาอยู่ข้างในครับ ดูมันสายดูมันสาย จัดนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมตอนที่แกขึ้นมอแล้วกันนะครับ ตอนขึ้นมอเนี่ยรถแบบไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดลงก่อนนะ อาจจะลงทันอยู่นะ ฮึบ โอ้ ไปเลยพี่ตรงไปเลย เปียกหมดเลยอ่ะ เปียกหมดเลย
เดี๋ยวไปเลย
<laughs> โอ้ดูสายดูสาย
โอ้ใช่เต็มทางอ่ะ
เออมันสายแรงมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับ
สำคัญว่าจะขึ้นโนนตรงนั้นไหวไหม
ไป
โนนสูงเลย
เดี๋ยวผมจะนั่งข้างหลังนี่แหละมันจะได้เห็นภาพแบบ ชัดๆหน่อยครับ ขับดีด้วยเอ็ก ฝนเหมือนจะมาอีกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่าคุณพี่วงแกจะตีวงเลี้ยวซ้ายข้างหน้านั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าตรงนั้นเป็นเนินด้วยครับ พอเลี้ยวซ้ายเพื่อมันจะขึ้นเนินเลยนะ อื้อหือ <laughs> โอ้ยอมเกเลย ไม่รู้เกจะลากทำไมของหนักๆแบบเนี้ย ยอมแล้วยอมแล้ว แซงมาเลยเอ็กซ์แซงมาเลย โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ